อ่ะครับก็ <coughs> เจอกันเช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้นะครับ อ่าผมจะมา แนะนำนะเพื่อนๆวิธีการ ต่อตัวต้านทานปรับค่าได้หรือตัววอลลุ่มนะครับ นะครับ เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงของเราเนี่ยแหละ ทาง อ่า ศัพท์ทาง DIY นะเขาเรียกว่า VR Volume หรือเขาเรียกกันตัวต้านทานปรับค่าได้ก็ไม่ผิดนะเพื่อนๆแต่ว่าเอางี้ดีกว่าเรียกว่าวอลลุ่มดีกว่านะ ตัวนี้ค่าน่าจะเป็น อ่าตัวนี้เป็นของดีนะครับเป็นยี่ห้อ Noble เขียนไว้ว่า ร้อย เค ร้อย เค คูณสอง นั่นหมายความว่าตัวเนี้ยความต้านทานสุดสเกลครับอยู่ที่ อ่า ร้อย เค นะครับคูณสองความหมายของคูณสองก็คือเป็นเป็นชนิดสองชั้นนะเพื่อนๆนี่ เขาเรียกว่า Stereo นะอย่างนี้นะ ก็คือมี Channel R Channel L หรือว่า Channel L Channel R แล้วแต่ว่าเราจะต่อเข้า Channel ไหนนะครับ อ่าทีนี้มาดูกันเลยดีกว่าว่า เวลาเรา เอาไปต่อใช้งานเนี่ยเราจะต่อยังไงนะ นี่ครับเพื่อนๆเมื่อเราหงายท้องขึ้นมา แล้วก็หันแกนไปด้านโน้นนะออกจากตัวเรานะ อย่างนี้เดี๋ยวผมวาดเป็นแผนผังให้ก่อน นะเพื่อนๆอ่า ก็จะมีขา ทั้งหมด หกขานะ หกขาอันนี้เป็นแกนนะเพื่อนๆเป็นแกน อ่าครับนี่เป็นแกนนะเอาไว้หมุน นะเพื่อนๆทีนี้ อ่าเรามาดู เวลาเราต่อใช้งานเนี่ยครับ สองขาแรกเนี่ย เราต้องจ้ำถึงกัน อันนี้เป็นวิธีการต่อของผมนะที่ผมใช้ประจำนะ ตัวเนี้ย เขาเรียกว่า เป็นขากาวนะเพื่อนๆอ่าขากาว ต่อถึงกันเสร็จแล้วก็เป็นลงกาวนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ผมกำหนดให้เป็น Channel R แล้วกัน อ่า มันจะเป็นสองซีกอย่างนี้นะเป็นสองซีก Stereo นะเพื่อนๆตัวนี้ผมให้เป็น Channel L อาร์ แอล ทีเนี้ยเวลา Input เราเข้ามานะเพื่อนๆสัญญาณจาก อาร์ ซี เอ นะ Channel อาร์ แอล อาร์ ซี เอ เนี่ย นี่ก็จะเป็น R นี่ก็จะเป็น L นะ เราก็ไปเข้า Input เข้า R นี่ใช่ไหมนี่เป็น Input นะ หมายถึงว่าสัญญาณเข้านะครับ ก็คือสัญญาณ ขาเข้า นี่ นี่ก็เป็น Channel R นะเพื่อนๆทีนี้ Channel L อ่ะ ข้ามนั้นหน่อยอ่าแล้วก็มาเข้านี่ใช่ไหมเพื่อนๆ นี่ครับ ทีเนี้ย ไอ้ขาตัวเนี้ย มันก็จะเป็น output ออกมานะเพื่อนๆนี่ครับ output ออกมา อาร์ แอล ตัวเนี้ยเราก็ไปเข้า power amp ครับ อ่าผมโยงมานี่นะเพื่อนๆดูนะดูดีๆนะ power amp power amp power amp ที่มันไม่มี volume นะ เราก็สามารถต่อได้ แล้วก็เข้า R เข้า L ของ power amp ไป อืม โอเคครับ ทีเนี้ย เมื่อเราต่อสัญญาณเข้าไปปุ๊บ เปิดสัญญาณเข้าไป เวลาเราหมุนสุดเนี่ย ความต้านทานมันก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เค เสียงเนี่ย input ที่ผ่านเข้ามาเนี่ย มันจะไม่สามารถผ่านไปได้นะสัญญาณเสียงนะ เพราะว่า ตัวต้านทานตัวนี้มันก็เหมือนอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรามองนะเนี่ยมีความต้านทานอยู่ เนี่ยมีความต้านทานอยู่ ใช่ไหม เวลาเราหมุนมาซ้ายสุดเนี่ย หรือมินนะครับ ความต้านทานอยู่ที่ หนึ่งร้อย เค โหความต้านทานเยอะนะเนี่ย หนึ่งร้อย เค หนึ่งร้อย เค โอห์ม นะครับ ก็คือ ก็คือหนึ่งแสนโอห์มนะเพื่อนๆ สัญญาณเสียงมา วิ่งผ่านมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห ความต้านทานตัวเนี้ยเยอะจัง ผ่านไปไม่ได้นะเพื่อนๆ สัญญาณเสียงผ่านไปไม่ได้ พอเราเริ่มบิดลูกบิดเนี่ยปื๊ดความต้านทานตรงเนี้ย เริ่มน้อยลงแล้ว เหลือเท่าไหร่ แปดสิบ เค อ่า ความต้านทานเริ่มน้อยลงนะเพื่อนๆเนี่ย สัญญาณเสียงเริ่มเล็ดลอดผ่านมาแล้ว เริ่มเล็ดลอดผ่านมาได้ เสียงเริ่มมาครับเบาๆ ทีนี้หมุนมาอีก หกสิบ เค สี่สิบ เค ยี่สิบ เค จนเป็นศูนย์ ความต้านทานเป็นศูนย์ เป็นไงเพื่อนลั่นเลย <laughs> ทีนี้ ไม่มีความต้านทานสัญญาณเสียงวิ่งพรวดเลย วิ่งพรวด พรวด เป็นไง ดังลั่นบ้านเลยทีนี้เมียด่าอีก นะครับ พูดเล่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลักการทำงานของมันนะ ง่ายๆนะเพื่อนๆ ทีนี้มันจะมีทริคนะเพื่อนๆ ถ้าใครดูคลิปนี้ไม่จบเนี่ย ผมบอกเลยว่า เสียดายนะครับ เพราะว่าตัวนี้สำคัญ นะครับ เพราะว่า คนที่ต่อใช้งานแล้วจะพบว่ามีเสียงจี่เสียงฮัมนะเพื่อนๆอ่ะ นี่ครับเพื่อนๆ ขากาวนะ เวลาผมต่อเนี่ย ผมจะขูดตัวถังเลยนะเพื่อนๆนี่ เพื่อที่ว่าเราจะเอาตัวถังของมันเนี่ย ไปลงกาวด้วย นี่ มันจะป้องกันแบบเวลา มือเราไปจับนะครับ มันจะมีสัญญาณรบกวนอื้ออื้ออื้อประมาณนี้นะ เพื่อนๆอาจจะเคยเจอนะ นะครับอื้อ ทีนี้เราก็ขูดก่อนเพื่อนๆก่อนจะบัดกรี อ่าตรงนี้แล้วกันตรงนี้ตรงนี้ ผมจะย้ายจุดตรงนี้ ขูดขูดขูดเพราะว่าเวลาเราบัดกรีไปเลยเนี่ยมันจะไม่ติดนะเพื่อนๆให้เอาคัตเตอร์เนี่ยขูดก่อน อ่า ทีนี้ ทีนี้เรามาลองบัดกรีก่อนนะครับ ว่ามันจะติดไหม หัวแรงนะเพื่อนๆหัวแรงหัวแรงหัวแรงอ่าจัดไปอู้ ไม่มีอะไรมาตั้งนะ นะลองลองลองตรงนี้ก็ได้ ให้เราจิ้มไปที่ตัวถังก่อน ให้มันร้อนนะเพื่อนๆป้อนตะกั่วเข้าไป ป้อนตะกั่วเข้าไป นี่เพื่อนๆ การบัดกรีที่ดีนะ เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ ตะกั่วมันจะมันวาวอย่างนี้นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหัวแรงเนี่ย มันให้ความร้อนที่ดีนะเพื่อนๆ หัวแรงเนี่ยมันให้ความร้อนที่ดีแล้วก็สม่ำเสมอ ทำให้ตะกั่วเนี่ยมันมันวาว ทีนี้ผมก็จะย้าย เพื่อจะให้เพื่อนๆเห็นนะว่าเราลงกาวไง อืมแน่นปึกแน่นปึก อ่าย้ายกาวเพื่อนนี่ คือที่จริงมันก็จุดเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าผมจะทำให้เพื่อนๆเห็นนะ ว่ามันวิธีการย้ายกาวมันทำไงนี่ ร้อน นะนะ <coughs> เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราก็บัดกรีเติมตะกั่วเข้าไป เติมตะกั่วเข้าไปที่สายก่อนเพื่อน นี่ให้มันหลอมถึงกัน ที่เพื่อนๆ ชึบ แน่นปึ๊ก แล้วปลายสายด้านนี้นะครับนี่ปลายสายด้านเนี้ย มันจะต้องไปลงกาวแท่นนะเพื่อนๆเนี่ยครับที่ผมเขียนไว้นะครับว่าเราจะต้องไปลงกาว ซึ่งอ่ามันจะต้องต่อจากตัวถังอีก นี่ ไปลงกราวเพื่อลดสัญญาณรบกวนจากเวลามือเราไปจับนะครับ อืด อืดนะ ถ้าเราลงกาวแล้วก็จะไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นนะเพื่อนๆอ่านะครับ ก็ มันเป็นหลักการง่ายๆนะ นะครับ การใช้งานก็ไม่ได้ยากอะไรนะถ้าเพื่อนๆดูจากในรูปเนี่ยผมว่าเข้าใจง่ายนะ นะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องอย่างนี้นะ ถ้าจะสอบเหมือนผมอะเพื่อนๆต้องคิดซะว่าเนี่ยเราหงายขาขึ้นแล้วก็หันแกนไปทางโน้น นะให้ทิศทางมันถูกนะ นี่ก็จะเป็น input นี่ก็จะเป็น output นี่ก็จะเป็น input นี่ก็จะเป็น output Stereo สองข้าง นะเพื่อนๆแค่นี้นะครับ ขออ่าตัวตัว วอลลุ่มเนี่ย ยิ่งของดีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแพงนะ ถ้าเราจะไปเดินตามมันหม้อเนี่ยถ้าของถูกๆก็ตัวละห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาท นะครับแต่ว่าถ้าเราประกอบเครื่องเสียงเนี่ยเราก็ใช้ดีๆหน่อยตัวละ ร้อยห้าสิบ สองร้อย มันมีราคาไปยันหลักหลายหมื่นนะเพื่อนๆเป็นแสนก็มีนะ ตัวต้านทานเนี่ยเพราะว่าเป็นทางผ่านของสัญญาณเสียงนะเพื่อนๆตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ย มันเป็นทางผ่านของสัญญาณเสียง นะครับ แต่ว่าของผมก็จะใช้เกรดที่มันแบบไม่ใช่ของจีนนะ ก็จะเป็นเกรดพวก ที่มันใช้ดีๆหน่อยนะครับตัวละร้อยกว่าบาท สองร้อยอะไรประมาณนี้ นะ โอเคครับ เบื้องต้นก็เดี๋ยว สำหรับตัวต้านทานผมก็มีแนะนำเท่านี้นะ ถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากให้ผม แนะนำวิธีการต่ออุปกรณ์อะไรต่อเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมอะ จะว่างอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดู นะครับ สำหรับ คนที่เก่งอยู่แล้วเนี่ยเรียนทางอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วเนี่ยผมว่าสบายๆนะครับก็ไม่ต้อง ก็กดผ่านได้นะครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ก็สามารถเข้ามาดูหรือคอมเมนต์หรือสอบถามได้นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผม